จะพาท่านผู้ชมมาพบเหตุการณ์อีกด้านหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ ฉากนี้ พบกับน้องปากิมและน้องนุ่น บาสเปิดเอ็กเซน้องแชมป์ด้วยนี่ครับ
โอ้ตายแล้ว
ไม่รู้จะจีบติดไหมเนี่ย
ฝากพระเอกน้องปากิมไว้ด้วย
เจอเด็กด้วย
ไอ้หนูโยกหน่อยโยกหน่อย เฮ้ย
โอ้ ตายแล้ว
ยามเมื่อเธอยิ้มมาสายตาเราปิ๊งกันก็เก็บไปนอนฝันเสียจนพำเพอก็ไม่เคยเห็นใครสวยจับใจเช่นเธอเจอคนงามที่ไรหัวใจเป็นสุข
ว่าไงจ๊ะ จริงหรือเปล่า
เฮ้ย
อยากให้มองทางนี้
เฮ้ย
นานๆ
เต้นเก่งเนาะ
ส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิด
หวานพอไหม
อยากขอเป็นคู่ใจอยู่ใกล้ชิดอยากเป็นมิตรกับคนสวย
รักพี่หน่อยนะวันเนี้ย
นี่ครับ
โอ้โห
มีปั๊มด้วยฮะ
จะจีบติดไหมเนี่ย
ถ้าหากว่าสองเรานั้นเข้าใจซึ่งกันจะเนินวันนานปีน้องไม่ดีนะถ้าหากส่งยิ้มไปให้หนูส่งยิ้มมาอย่าไปมองชายตา
ไม่หนีแน่นะ โอ้โห เรียกซะเด็กเลย
เฮ้ย
ยิ้มไม่คนอื่นอยากให้มองทางนี้นานๆส่งยิ้มหวานหวานอีกสักนิดอยากขอเป็นคู่ใจอยู่ใกล้ชิดจะรักสุดชีวิต
มองอยู่เนี่ย
ไม่คิดเปลี่ยนใจ
จะเชื่อได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เชื่อได้ไหมอ่ะ
พี่ไม่เคยเจ้าชู้เลยค่ะ
เหมือนนางเอกจะอายุมากกว่าพระเอกหน่อย
ตายแล้ว
อ๋อรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันจ้า
เดี๋ยวกัน โอ้โห รักพี่วันหนึ่งนะวันนี้นะ
ยามเมื่อเธอยิ้มมาสายตาเราปิ๊งกันก็เก็บไปนอนฝันเสียจนพำ
ว่าไงจ๊ะ จริงหรือเปล่า
ก็ไม่เคยเห็นใครสวยจับใจเช่นเธอเจอคนงามที่ไรหัวใจเป็นสุข
เกมอย่าไปจับไม้ดิ
ไม่อยากให้มองทางนี้ นานๆส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิด
หวานพอไหม
อยากขอเป็นคู่ใจอยู่ใกล้ชิดจะรักสุดชีวิต ไม่คิดเปลี่ยนใจ
จริงนะ อย่าหลอกหนูนะ
ไม่หลอกแน่
ถ้าหากว่าสองเรานั้นเข้าใจซึ่งกันจะเนินวันนานปีน้องไม่ดีนะถ้าหากส่งยิ้มไปให้พี่ส่งยิ้มมา
ได้สิ
มองชายตายิ้มไม่คนอื่นอยากให้มองทางนี้นานๆส่งยิ้มหวานหวานอีกสักนิดอยากเขาเป็นคู่ใจอยู่ใกล้ชิดจะรักสุดชีวิต ไม่คิดเปลี่ยนใจ
แน่นะ
แน่จ้ะ ต้องรักจริงนะ
ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือนะครับพี่น้อง มอบให้กับน้องปากกิมกับน้องนุ่น
อย่ามัวหยอกล้ออ้ออี
ทำไมจ๊ะ
ที่บ้านเศรษฐีนายทุน พี่อยากจะกอดกกกุล
จ้ะ
ไปร่วมบุญ ที่บ้าน
เสร็จจากงานบุญ คืนนี้ น้องจองเก้าอี้ แถวหน้า จะได้สวนเส เฮฮา รีบไปดีกว่า เดี๋ยวค่ำ
ที่บ้านเศรษฐีปีนี้เท เท
ว่ายังไง
เพราะเขามีลิเก สอนราม
จริงหรือเปล่า
เอาอย่างนี้น้องพี่ เดี๋ยวเรารีบไปดูลิเกกัน
เอางี้วันนี้พาพี่ไปเที่ยวหน่อยนะ
พาน้องสิ
อ่ะน้องน้องก็น้อง
ไปเร็ว